สวัสดีครับนะ มาครับพบกันในรายการสหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลในรายการ อยู่ทุกรอบเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น อย่าลืม กดแชร์ออกไปด้วย อย่าลืมแซ่ นะ มาแล้วนะครับรายการสหวิทยาโหรา ซึ่งเป็นรายการที่แม่น ใครจะดูดวงก็ติดต่อสอบถามกันได้ นะ ดูส่วนตัวมีค่าครูครับไม่ให้เข้ามาแล้วถามนะว่าดูดวงมีค่าครูไหมมีอยู่แล้วครับดูเป็นอาชีพครับนะ ไม่ต้องถามมาก เป็นอาชีพครับ นะไม่ได้ดูเล่นนะครับนะ ดูเป็นอาชีพ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ เลเซ่ มา เข้ามาแล้วก็ถามอย่าให้เสียเวลา เข้ามาแล้วก็ถามอย่าให้เสียเวลา กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว เร็วเซ่คนละ 9,999 แชร์เท่านั้น ใครที่มีปัญหาเรื่องการตรวจองค์ตรวจเทพหรือตรวจเทพไม่ได้ก็ติดต่อสอบถามได้หลังไมค์นะ ติดต่อได้ทั้ง เพจนี้ นะเฟซนี้ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานเพจ นะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้นะขอรับ เข้ามากันได้ เฉพาะไอตอนที่มีคำว่าสด ถ้าไม่มีคำว่าสดนี่แปลว่าไม่ได้อยู่แล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,999 แชร์ จะดูดวงก็ต่อเมื่อมีคำว่าสดอยู่เท่านั้น เลวเซ่ เลว เข้ามากันแล้วก็ช่วยกดแชร์ออกด้วย นะอย่าลืม นะเข้ามากันได้ครับนะอย่าลืมนะถามกันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ก็กดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไปก่อนครับแล้วถามเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถาม เข้ามากันได้นะครับ กดแชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ เข้ามากันได้นะครับนะถามได้นะตอนนี้มีคำว่าสดอยู่ถ้ามีคำว่าสดถามได้นะครับเราก็ดูผ่านไพ่ยิปซีกัน
มาแล้ว
ชุติมา แฟนชื่อวัชรพลเพิ่งเลิกกันไปเขาจะอยากกลับมาไหมไพ่บอกว่าช่วงนี้เขาอยากอยู่คนเดียวครับ ไพ่บอก3วันนี้เขาอยากอยู่คนเดียวเราดูนะมันเป็นไพ่เทพโครนัสซึ่งเป็นไพ่พระฤาษีไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเขาอยากอยู่คนเดียวครับ3วันนี้ผมดูแค่ราย3วันนะครับฟลุก23จะทำยังไงสุขภาพถึงจะดีครับทำไมผมถึงกลัวไม่กลัวออกไปไหนมาไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แนะนำหน่อยอะไร
ทำไมผมกลัวไม่กล้าออกไปไหนมาไหนแนะนำหน่อยค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับ ผมขอแนะนำครับเหรียญยันเกราะเพชรครับป้องกันอาวุธชีวภาพเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภทแล้วก็ โควิดด้วยเหรียญยันเกราะเพชรเนี่ยเป็นยันของพุทธเจ้านะครับใช้คำว่าอิติปิโสภควาห้องต้นนะ แล้วก็เหรียญทำน้ำมนต์นะผมใช้จริงๆนะครับนะเหรียญนี้กันโควิดนะครับนะถ้าคุณกลัว บูชาเอาไปครับนะเหรียญนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สร้างไว้เมื่อครั้งรุ่นหนึ่งหมดไปแล้วจากวัดนี่ที่ผมมีอยู่เป็นรุ่น2ติดต่อเช่าบูชาได้หลังไมค์เพราะว่าถ้าคุณกลัวจริงๆไม่ต้องไม่อยากออกไปไหนไม่ใช่ว่าเหรียญกรอบเพชรไม่ใช่ว่าผมแนะนำผมไม่ใส่นะเนี่ยผมเลี่ยมห้อยคอไว้เนี่ยกันโควิดจริงๆนะเหรียญเล็กๆนะน่ารัก นะเหรียญเนี่ยยันกรอบเพชรเนี่ยป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีนะบารมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนะผมแนะนำนะถ้าคุณกลัวคุณใช้ของพวกนี้ดีกว่าผมขอแนะนำในที่นี้ก็คือใจคุณมันต้องแข็งกว่านี้ ใจต้องแข็งกว่านี้ใจต้องเป็นแบบ ใจมันต้องกล้ากว่านี้ นะ อ่ะมาครับผมแนะนำแล้วนะ เหรียญยันก่อเพชรดีกว่าครับ ฟุกทำไมสุขภาพผมถึงไม่ดีคุณถามไปแล้วนะสุขภาพไม่ดีใช้เหรียญทำน้ำมนต์เพราะว่าส่วนมากสุขภาพเมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วเป็นเด็กถือดาบมันเกิดจากกรรม กรรม กรรมกรรมในอดีตที่เคยฆ่าสัตว์เอาไว้ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยคือมันเป็นภัยที่ฆ่าคนฆ่าสัตว์เอาไว้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรมันมีกรรมนะ มาครับ ผมบอกแล้วนะ นะมาครับ นะ มานะมาครับนะติดต่อสอบถามกันได้ นะ กรรมอ่ะมันเป็นตัวชี้มันเป็นตัวบอกเป็นตัวว่าใครจะมีอะไรผมบอกเลยนะว่าประสบการณ์จริงของเหรียญยันกรอบเพชรกับเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ย คือผมโดนมอไซค์ชน แล้วผมลุกขึ้นมาเดิน แล้วคนมันก็แปลกใจกันมันบอกว่าจริงๆขามันต้องหลุดแล้วนะบอกขาไม่หลุดครับนะอันนี้ผมพูดจริงๆจากประสบการณ์จริงของผมผมไม่โกหกนะพูดตามจริงเลยนะ เหรียญยันเกาะเพชรกับเหรียญทำน้ำมนต์ต่อไปจะแพงนะครับเพราะเหรียญทำน้ำมนต์รุ่นหนึ่งอ่ะ ราคาตก120,000แล้วนะผมพูดไว้นะแค่บอกไว้เฉยๆว่ารุ่นหนึ่งจริงๆอ่ะแต่อันเนี้ยเหรียญเนี้ยราคายังไม่แพงยังอยู่หลักพันอยู่นะ ต่อไปอ่ะคงขึ้นแหละมาพันต้นๆด้วย ต่อไปถ้าระเบิดตูมแรกหรือว่าอาวุธชีวภาพเข้ามาหรือหลังพฤศจิกาเปิดประเทศแล้วอ่ะแล้วโรคระบาดมันระบาดต่ออ่ะเหรียญนี้ก็จะแพงครับเพราะเหรียญนี้หมดจากวัดไปแล้ว โดยที่มีท่านอาจารย์โอ นะ มาครับถามได้นะครับนะ ติดต่อสอบถามเช่าบูชาเหรียญได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
อ๋อ
061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15
อ๋อ
อ๋อมีอะไรอ๋อ ฮะ อ๋อแฟนชื่อน้ำจะให้เงินเราไหมอ่ะผมดูให้นะ ว่าอ๋อว่าแฟนชื่อน้ำจะให้เงินเจ้าไหม ไม่ให้ครับให้เป็นเด็กถือดาบเอาพูดตรงๆ ไม่โกหกนะอ๋อเหมือนจะไม่ให้อ่ะ เด็กถือดาบเขาไม่ให้ ดูสิ3 <laughs> วันนี้นะไม่รู้จะพูดยังไง ทรายจะซื้อรถได้ไหมไพ่บอกอย่าเพิ่งซื้อเลยครับไพ่ตอนนี้หมายถึงว่าการเงินน่ะมันยังไม่คล่องตัวมันเป็นไพ่พระฤาษีไพ่เทพโคนัสเนี่ยพระฤาษีเนี่ยเป็นพวกที่แบบว่าไม่ได้แบบ หาเงินโดยตรงเพราะฉะนั้นน่ะผมขอแนะนำช่วงเนี้ยดูอาการการเงินก่อนถ้ามีเงินก้อนน่ะผมว่าค่อยๆทยอยซื้อทีเดียวดีกว่าแต่ตอนนี้อย่าพึ่งเลยไพ่มันบอกอย่าพึ่ง นะกดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ชายอย่าเพิ่งซื้อรถนะพยายามเก็บเงินก้อนให้ได้ก่อนผมดูจากหน้าไพ่นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ดูเวลานะเวลาของผมอะนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ การที่เราเนี่ย มีเงินก้อนอยู่ในมือยังดีกว่าเราไปมีรถแล้วพังนะเพราะตอนนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ยผมขอแนะนำให้ระมัดระวังการใช้เงินกันให้ดีเพราะว่าการเงินหายากจริงๆนะไม่โกหกครับพูดตามหลักความจริงเลยตามเนื้อผ้า นะ การเงินหายากผมนั่งดูเนี่ยนะแฟนชื่อน้ำไม่ได้ให้เงินคุณนะคุณอ๋อ นะ ชื่ออะไรชื่ออ๋อ ไพ่เด็กถือดาบ เหมือนไม่เต็มใจจะให้นะ กดแชร์ออกไปเซ่ บอกว่าคนละ 9,999 แชร์ไง นะ อ้าว P19 เมื่อไรจะมีแฟนครับโสดอะไรดูให้3วันนี้เจ้าจะมีไหมยังไม่มี ยังสน ทำงานก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วแน่ นะมีท่านอาจารย์โอกำกับอยู่เบื้องหลังครับ 1,035 ดวงความรักครับ หลังจากนี้เป็นอย่างไรเลิกขาดกับแฟนไหมผมไม่ดูเรื่องเลิกขาดผมดูแค่ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณไหมนะคุณพัน ไพ่บอกว่าถ้าคุณเขาจะกลับมาหาคุณก็คือคุณต้องมีตังค์เยอะๆผมดูแค่นี้นะ คือคำถามร้ายๆผมไม่ดูไอ้เรื่องเลิกขาดนะถ้าเขากลับมาคบกับคุณเขากลับมาพบด้วยผลประโยชน์ผมตอบได้เท่านี้นะคุณพันนะ คือผมไม่ดูเรื่องร้ายผมดูแต่เรื่องดีๆนะถ้าคุณมีเงินคุณร่ำรวยแล้วคุณเก็บเงินหาเงินได้เขากลับมาแน่ <laughs> ผมบอกแค่นี้นะ3วันนี้ นะ ไอ้เรื่องเลิกคงไม่เลิกกับคุณละดูจากอาการน่ะถ้าคุณมีเงินนะ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์
ดูความลับแบบนี้จะโดนด่าไหม
เอาเราดูตรงๆว่าตรงๆพูดตรงๆนะ อ่ะ อ๋อผมให้คนละหนึ่งคำถามครับให้คนละหนึ่งคำถามแล้วเวลาของผมก็หมดแล้วด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะคือถ้าคุณมีเงินเอากลับมาแน่ไพ่มันไปอย่างนี้ผมดูตามหน้าไพ่ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกใครอยากดูดวงเป็นส่วนตัวขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะอาจารย์โอนะครับนะแล้วผมครับ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ผมดูมีค่าครูนะครับหลังไมค์นะ นะก็มีค่าครูนะมาขอโอนก่อนดูได้ถ้าจะถามเยอะๆนะ15 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งผมมีนะไพ่แบบพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพก็มีนะเอาละ เวลามันหมดแล้วใครจะถามอะไรเพิ่มไหมถ้าไม่มีผมไปแล้วครับสวัสดีครับ